สวัสดีจ้า ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ เราอยู่ที่รัสเซียนะคะ เมื่อคืนเนี่ยเรามาถึงจนดึกเลย เราเลยไม่มีโอกาสที่จะรีวิวห้องพักโรงแรมของเราให้ดู เราเลยมารีวิวในเช้าวันนี้ ไปดูกันก่อนที่เราจะเช็คเอาท์ออกจากห้อง แล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปเที่ยวต่อกัน นี่คือโรงแรมที่เราพักนะคะ ในช่วง2คืนแรกที่เรามาถึงรัสเซีย จะบอกว่าโรงแรมนี้เขาดีมากๆเลยนะ ความปลอดภัยหรืออะไรต่างๆ แล้วก็ ให้ดูห้องน้ำก่อนเลย ว้าว สะอาดสะอ้านสวยงามน้ำแรงมาก นี่
มารีวิววันสุดท้ายนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
วันแรกมาเหนื่อยมาก ห้องน้ำดีครับ ห้องน้ำดี สวยงาม
แล้วก็นี่เลย ห้องที่เราพัก ก็เป็นเตียงใหญ่ แต่เป็นเตียงอะไรนะ big bed big bed
Double bed
double bed
Double bed
อ่ะ ให้ดูชื่อโรงแรม Intourist Hotel คา ปั่นคอยเมนโคสเต้อะไรเขาเนี่ยนะ ภาษาบ้านเขาแหละ <laughs> ยากไปหมดนะมันต้องออกเสียงอะคึกอะคักกันเนาะ มา
แล้ววันนี้เราจะเช็คอินแล้วนะ
เช็คเอาท์
เช็คเอาท์ วิวโรงแรม ห้องหน้าต่างแล้วนะครับ อยู่ชั้น8 นู่นเห็น แม่น้ำด้วย ใช้ได้เลย
Let's go.
ชอบ
มาถึงความยิ่งใหญ่อลังการอีกหนึ่งแห่งนะคะ ในจุดนี้เป็นโบสถ์เซนต์เซเวียนะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่ใหญ่อีกหนึ่งแห่งนะคะ ในกรุงมอสโกค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าโบสถ์นี้สร้างเสร็จเมื่อปี 1991 แล้วก็เป็นการสร้างให้เหมือนของเดิมที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก
91
เนาะเป็นการทดแทนเพราะว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ย มันมีการสู้รบกัน แล้วก็ที่เนี่ยมันไม่มีจุดศูนย์รวมของเรื่องของศาสนา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมาสร้างตรงนี้ทดแทนเอาไว้ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูความยิ่งใหญ่อลังการแต่ต้องขออภัยนะ ให้ดูแค่ข้างนอกก่อนแล้วกันเพราะว่าข้างในเขาห้ามถ่ายรูป แต่ว่าประติมากรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขายังคงอนุรักษ์ไว้แล้วก็เก็บเอาไว้ สวยงามมากๆ เดี๋ยวเราขอไปดูด้วยตาเราเนาะแต่ถ้าแอบถ่ายรูปได้จะแอบจิ๊กๆมาสัก 2-3 รูปนะ แต่ให้ดูความยิ่งใหญ่อลังการไปก่อนเลย ตามเข้าไปข้างในเลย โดมทองที่เห็นความสวยงามนี่คือมหาวิหารเซนต์ซาเวียนะคะ มหาวิหารแห่งนี้สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 19 เพื่อเป็นการขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าค่ะ ที่ตอนนั้นเนี่ยช่วยให้รัสเซียรอดพ้นจากการรุกรานของนโปเลียนโบนาปาร์ตและสถาปัตยกรรมที่เราได้เห็นเนี่ยนะคะ เป็นสไตล์รัสเซียไบเซนไทน์โดดเด่นด้วยโดมทองอร่ามที่มองเห็นได้จากระยะไกลเลยล่ะ เรื่องราวของมหาวิหารแห่งนี้นะ ไม่ได้มีแต่ความรุ่งเรือง เพราะในยุคสหภาพโซเวียตเนี่ย มหาวิหารถูกทำลายลงแล้วก็มีการสร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ มหาวิหารเซนต์ซาเวียจึงไม่ใช่เพียงโบสถ์ใหญ่ของรัสเซีย แต่เป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธา ความอดทนและการฟื้นคืนชีวิตของประชาชนรัสเซียอย่างแท้จริง และนี่คืออีกหนึ่งวิวนะคะที่มามอสโกแล้วไม่ดูไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือแม่น้ำมอสควานะคะ เป็นเส้นเลือดสำคัญที่หล่อเลี้ยงมหานครมอสโกเลย ที่นี่เนี่ยมีประวัติศาสตร์ยาวนาน และตัวแม่น้ำเองเนี่ยมีความยาวถึงประมาณ 503 กิโลเมตรเลยค่ะ ไหลผ่านทั้งป่าทั้งเมืองทั้งหมู่บ้านนะคะ และก็ในอดีตเนี่ยแม่น้ำเส้นนี้เป็นแม่น้ำสายสำคัญทางการคมนาคม การค้ารวมไปถึงจุดกำเนิดของวัฒนธรรมที่หลากหลาย แม่น้ำมอสควาเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีบทบาทสำคัญมากๆ เพราะว่าแม่น้ำสายนี้เนี่ยดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเยือนที่มอสโกประเทศรัสเซียเลย เพราะว่าริมสองฝั่งแม่น้ำเนี่ยนะ เราจะเห็นพระราชวังเครมลิน มหาวิหารเซนต์เบซิลนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูร้อนเนี่ยการล่องเรือจะดีมากๆนะคะ แต่ว่าเรามาในช่วงนี้เนี่ยเราไม่ได้ล่องเรือนะ เราไปล่องที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กแทน อันนี้เราเลยเก็บบรรยากาศมาให้ดูกัน เที่ยวไปเที่ยวมาก็เกิดเหตุการณ์พลิกผันนะคะ ไกด์เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราไปเที่ยวตรงไหนไม่ได้เลย เพราะว่ารถติดมากๆ เนื่องจากเจอขบวนของคุณปูตินและการประชุมทำให้เราต้องเดินลัดเลาะ search หาร้านกาแฟ และปรากฏว่าไปเจอร้านกาแฟร้านหนึ่งคุณผู้ชม สวยมากๆ อยู่ในโบสถ์เลยค่ะ นี่เลย คาเฟ่ ก็อ่านน่าจะอ่านว่า coffee แหละ แต่ออกเสียงไม่ถูกเท่านั้นเอง
Coffee
นี่
ใช่ไหม
บรรยากาศร้านสวยมาก มาดู ว้าวสวยจริงจัง เดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งกาแฟข้างในนะ แล้วก็ลองไปชิมกับเขาดู ก็คนเยอะอยู่นะคะ เอ้าเรามาเจอคู่บ่าวสาวที่แต่งงานกันพอดีเลย เขาน่าจะมาถ่าย wedding ในนี้แหละ
ไหนไหน ไหน อุ้ยอะไรอ่ะ เมฆเหรอ
ไม่รู้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เฮ้ยจานบินป่ะน่ะ
ไม่รู้ไม่รู้สวยด้วยมีพระจันทร์อยู่ตรงกลางด้วย
ฮะ เฮ้ย พระอาทิตย์มีพระจันทร์
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยแปลก
เออแล้วมันมืดเลยเนี่ยฟ้ามันมืดเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
มองท้องฟ้าด้านซ้ายนะครับเนี่ยเห็นอะไรแปลกๆนะครับ
บนท้องฟ้าเป็นเมฆกลมๆใหญ่มากเลยครับ เห็นไหมครับ
จะเห็นในส่วนของอนุสาวรีย์นะครับที่เป็นแท่งเหล็กนะครับมีรูปภาพผู้ชายอยู่หนึ่งคนนะครับถามว่าซ้ายมืออันนี้คือใครอันนี้ครับคือในส่วนของนักบินอวกาศคนแรกของโลกใช่ครับก็มีรูปปั้นนะครับแล้วมีกระจกกระสวยอวกาศจำลองอยู่ด้านหน้า
อันนี้อนุสาวรีย์ นี่ เห็นปะ และนี่ก็เป็นร้านอาหารกลางวันที่เราจะมาชิมกันนะคะ เป็นอาหารท้องถิ่นและนี่คือขนมปัง ที่เวลาเราเข้าร้านเป็นธรรมเนียมของเขาว่าเขาจะให้เราชิมขนมปังจิ้มกับเกลือนะคะ นี่เดี๋ยวลองเลยจืดจิ้มเลย แล้วก็จิ้มกับเกลือครับ โอเค
Bread and salt.
เหมือนจี้อบปังปั่น เค็มๆ มันเป็นอาหารท้องถิ่นของเขาจริงๆนะคะ จานแรกมาก็จะเป็นแนวสลัด อาหารแต่ละอย่างของเขาเนี่ยเขาก็จะมาเป็นเซตเซตจนถึง main course ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ชิมรสชาติ แล้วก็ลองดูว่าอาหารถิ่นของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะจ๊ะ มาและซุปกับสลัดนะคะ เราก็จะลองชิมสลัดละกัน
อุปกรณ์ไว้กินเมนูหลักด้วยนะครับ อย่าให้เขาเก็บไปนะ
อืม เออ อร่อย <laughs> อืม
เหมือนโคสลอ ของ KFC ป่ะ
เหมือนแต่ว่ารสชาติเขาดีกว่าตรงที่ว่ามันมีรสชาติเลย มีเนื้อไก่ผสม คิดว่ามันจะเลี่ยนเพราะมันขาวๆเนาะไม่เลี่ยนไม่เลี่ยน มีรสชาติเค็มๆมันๆได้อยู่ ส่วนอันนี้ เป็นซุป น่าจะเป็นซุปมะเขือเทศนะคะ แดงๆ เดี๋ยวขอชิมน้ำมันก่อน อืม เออได้ได้ เหมือนคล้ายๆต้มยำบ้านเรา แต่ว่ามันอ่อนๆอ่อนๆเลยแบบ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดอะไรเลย แต่ว่ามันก็ได้หวานๆเปรี้ยวนิดๆนะเออมันเป็นซุปอะเนาะ Main dish มาแล้วนะคะ หลังจากที่เรากินออเดิร์ฟไปเมื่อสักครู่เนาะเป็นไก่ก้อนๆ แล้วก็จะมีไข่ปกติแล้วเขาจะเสิร์ฟเป็นหมูแผ่นๆแบบนี้ เป็นหมูแผ่นๆแบบนี้ แต่ว่าเราก็จะมี ของทานเล่นจากบ้านเรามา <laughs> เพื่อความอยู่รอดของชีวิตมนุษย์นะ แบ่งกันแบ่งกันนะ นี่เพราะว่าอาหารถ้าคนไม่ชอบเลี่ยนๆนะมันก็ต้องมีเผ็ดๆแบบบ้านเรามาเนาะรอดตายนะเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะ ไข่เจียวเหมือนบ้านเรา <laughs> ไก่เขาจะ ผสมปั้นมาเป็นก้อนๆเหมือนไก่นักเก็ตอะแต่ว่าอันเนี้ยต้ม อันนั้นอะทอดเนื้อแบบเดียวกันเลย อ่ะเหมือนโต๊ะจีนบ้านเราเลย <laughs> กินข้าวเสร็จก็ต่อของหวานนะคะปิดท้ายที่เป็นแป้งแผ่นบางๆ คล้ายๆแป้งโรตีแต่ว่ามันนิ่มเหมือนแป้งเครปนิ่มๆแล้วก็จะมีแยมที่เป็นแยมบลูเบอรี่นะคะ มีรสชาติเปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยวอมเปรี้ยว
แยมเขารสชาติเปรี้ยวนำจริงมันเหมือน แป้งเครปที่มันผสมไข่อะ แต่มันดันเย็นเนี่ยดิถ้ามันร้อนแล้วกรอบนะมันคงอร่อยกว่านี้เนาะแต่ก็อันนี้เป็นอาหารบ้านเขานะใครที่ชื่นชอบหรือว่าอยากทานก็ต้องมาลองดู
เราจะไปปาร์ตี้มาม่า
และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่เราได้มาและต้องมาเลยสำหรับคนที่มาเที่ยวรัสเซียนะคะนั่นก็คือ Sparrow Hill หรือว่าจุดชมวิวที่สูงและสวยมากๆของรัสเซียเขาบอกว่าตรง Sparrow Hill เนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นพื้นที่ชนบทนะแล้วก็เป็นพื้นที่ป่าเงียบสงบจะมีนกและก็ป่าไม้นานาชนิดเลยเพราะฉะนั้นชื่อของมันจึงย่อมาจากคำว่านกกระจอกนั่นเองค่ะและที่เห็นโดดเด่นเป็นสง่านะคะนั่นก็คือมหาวิทยาลัยมอสโกค่ะ1ใน7ตึกที่สูงเป็นตำนานและก็สร้างขึ้นในยุคของสตาลิน เดินจากจุดชมวิวมานะคะเราก็มาเจอโบสถ์เก่าหลังหนึ่งค่ะซึ่งอันเนี้ยไกด์ไม่ได้พาเรามานะเราเดินมาเจอโดยบังเอิญเลยโบสถ์แห่งนี้เนี่ยชื่อว่าโบสถ์พระตรีเอกภาพเป็นแบบภาษาไทยนะและโบสถ์แห่งนี้สร้างขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ 17 ในโบสถ์ที่เราเดินมาเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยนะคะพอเปิดประตูเข้าไปในโบสถ์เนี่ยจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าสวยงามมากๆเพราะว่าโบสถ์หลังนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างของสถาปัตยกรรมรัสเซียโบราณและตำนานเขาเล่าด้วยนะคะว่าโบสถ์แห่งนี้เนี่ยจะเป็นเส้นทางของผู้แสวงบุญที่จะเดินทางจากชนบทก่อนจะเข้าไปสู่กรุงมอสโกค่ะภายในโบสถ์ไม่ใหญ่โตเหมือนวิหารชื่อดังในมอสโกนะคะแต่กลับมีความงดงามอบอุ่นและก็ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่บอกเล่าเรื่องราวพระคัมภีร์ด้วยค่ะสิ่งที่น่าสนใจของโบสถ์นี้นะคะก็คือรอดพ้นจากการทำลายในช่วงของสหภาพโซเวียตซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าโบสถ์อื่นๆในยุคนั้นเนี่ยถูกรื้อถอนไปแต่โบสถ์พระตรีเอกภาพยืนหยัดมาถึงปัจจุบันจึงเป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาที่ไม่เสื่อมคลายเลยค่ะ ว้าว และแล้วเราก็ขึ้นมาถึงแล้วประตูชัย สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นประตูที่รัสเซียเนี่ยเขาทำขึ้นเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงสงครามรัสเซียกับฝรั่งเศสหลังจากไล่นโปเลียนนะคะออกไปจากเมืองได้สำเร็จ
มาฟังประวัติของประตูชัยมอสโกกัน ประตูชัยแห่งนี้นะคะเป็นอนุสรณ์แห่งเกียรติยศที่รัสเซียสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงชัยชนะในสงครามปี 1812 ที่สามารถขับไล่กองทัพของนโปเลียนออกจากแผ่นดินรัสเซียได้สำเร็จค่ะ และประตูชัยแห่งนี้นะคะ จะสร้างด้วยเสาสูง 12 ต้นที่เราเห็นอยู่ เขาบอกว่าเปรียบเหมือนทหารที่ยืนเฝ้าประตูเมือง ด้านบนสุดคือรถม้าศึกนะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ และถ้าสังเกตดีๆนะ จะเห็นรูปปั้นในชุดนักรบชุดเกราะ เป็นปีกแห่งชัยชนะ และก็สื่อถึงเกียรติยศของทหารรัสเซียในช่วงสงครามยุคนั้นด้วยค่ะ จบทริปในกรุงมอสโกในวันนี้นะคะ เราก็เตรียมตัวตื่นเต้นกับการนั่งรถไฟความเร็วสูง จากกรุงมอสโกไปเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ด้วยรถไฟความเร็วสูงแซบแซน ซึ่งชื่อนี้เนี่ยแปลว่าเหยี่ยวเพเรกรินนะคะ ก็มีระยะทางประมาณ 650 กิโลเมตร จากมอสโกไปเซนต์ปีเตอร์เบิร์กค่ะ ใช้เวลาประมาณเกือบ 4 ชั่วโมงเลยนะคะ ซึ่งรถไฟเนี่ยพอขึ้นไปก็จะพบกับเก้าอี้ที่นั่งกว้างขวาง มีตู้เสบียงบริการอาหารและเครื่องดื่มด้วยค่ะ
ถึงแล้วนะครับเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ประมาณ สามทุ่มครึ่งตอนนี้ ก็เดินตามกันไปนะครับ สถานีรถไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถบัสต่อเข้าโรงแรมเลยนะครับ ออกมาแล้วจากสถานีรถไฟนะครับ โอ้ โหสวยมากเลย เฮ้ย โรงแรมที่เราพักคืนนี้นะครับ คืนแรกที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก โดมินา ดูข้างในกัน นี่ ประตูกระจกหมุนด้วย โอ้มีบาร์ด้วยนะครับ นั่งดื่มที่นี่ได้นะฮะ โรงแรมหรูหรา พอสมควรเลย นี่ผมชอบอันนี้นี่ เตาผิงไฟ เตาหลอกนะไม่ใช่เตาจริง ไม่ใช่ อันนี้ก็รอเช็คอินนะครับ รอรับคีย์การ์ดเพื่อที่จะขึ้นไปเข้าพักข้างบน มาแล้ว
มาตามมาดูข้างใน
ดูดิ ห้องสวยไหม
สวยมากเลย นี่นี่นี่ห้องน้ำเปิดประตูเข้ามาแล้วก็จะเจอกับห้องน้ำสวยนะคะ มีแยกโซนแห้งโซนเปียก อย่างดีเลย ตัวนี้จะเป็นห้องนอน
โอ้โห ครัว มีครัวให้ด้วยนะครับ
ดีอ่ะ ห้องดี ถ้าเราซื้ออะไรมากินเราก็ใช้งานได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นโรงแรมระดับ 4 ดาวนะคะ ที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กเนาะ แล้วก็เดี๋ยวดูในตู้เสื้อผ้าสิ เหมือนอพาร์ตเมนต์เล็กๆห้องนึงเลยล่ะ เขาก็มีไม้แขวน โอ้ยมีที่รีดผ้า
เอ้ย ต้องอยู่เป็นเดือนอย่างเงี้ย
เออ ใช่
แล้วจัดโทนสีสวยด้วยนะเนี่ย
ใช่
เทาแล้วก็ เขียวอมฟ้า
อ๋อ นี่เขามีบริการอย่างดีเลยค่ะ มีไอตัวแบบ
มีตู้เซฟ
ที่วางไอ้นี้ด้วย
นะแค่นี้ก่อนวันนี้
อ่ะเยอะ
เดี๋ยวจะนอนแล้ว ง่วงแล้ว บ๊ายบาย Good night.
See you next EP.